สวัสดีครับวันนี้ก็ ผมโก๋เล็กเทลเลอร์ซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาดูหน้างานนะครับ วันนี้ลูกพี่ใหญ่พาดูหน้างานครับผม อันนี้ก็ เอาไมโครไล่ทอยถมอยู่นะครับ ถมเสมอครับผมเสมอพื้นนี้แหละครับ ไล่ทอยเข้าไปก่อนครับ เอออันนี้จะเป็น งานขี้เลนนะครับ งานขี้เลนนะครับต้องใช้แผ่นเหล็กครับผม ไมโครก็ทำงานอยู่แปลงนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ห้าตัวห้าหกเจ็ดตัวได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวนี่ตัวหนึ่งครับตัวที่สองครับ ตัวที่สามตัวที่สี่อยู่ใกล้ๆกันครับตัวที่ห้าอยู่นู้นตรงรถเครนสูงๆหมดละ ตัวที่หกอยู่นู่นครับตัวเหลืองๆหมดละ มาซูมให้ดูหนะครับ ตัวที่หกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นงานถมบ่อนะครับตรงนี้ งานถมบ่อครับ ไล่ถมไล่ปรับไปนะครับตาม บ่อนี้ก็น่าจะอีกนานอยู่นะครับ นะครับ ไล่ถมให้เป็นจุดๆไปก่อนครับให้มันเต็มเป็นจุดๆไปครับ เอ่ออันนี้ทำงานอยู่กับชิเลนนะครับก็ต้อง มีความสามารถนิดนึงนะครับ ต้องระวังครับผม บางทียืนอยู่บนแผ่นเหล็กยังไหลได้เลยครับลื่นได้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสิบนะครับ อยู่นี่ก็มีรุ่นสิบหลายตัวอยู่นะครับ ตูดเมื่อกี้ โดน เมื่อกี้ทำท่าจะติดนะครับ ตูดเลยเลอะเลยครับ ทำท่าจะติดหน่อยครับเมื่อกี้ นี่นะครับมีลูกค้าโทรมาจากเกาหลีใต้เลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวรับสายลูกค้าก่อนครับ ฮัลโหลครับผม ครับ เป็นตัวไหนครับพี่ อ๋อ Mark ทู นะครับ ยังอยู่ครับพี่ยังอยู่ครับ ใช่ครับพี่ เออ รถก็ก็พร้อมใช้อยู่นะพี่รถก็โอเคอยู่ครับเครื่องปั๊มอะไรดีเอลแน่นอยู่ครับ ครับผม ครับ ได้ครับ ก็ลองโทรเข้ามาถามกันได้เรื่อยๆครับผม เออ มันเป็น นู่นนะครับลูกพี่เดินอยู่นู่นครับ นู่นแหละครับลูกพี่ใหญ่เดินอยู่นู่นเลยครับ นี่ก็รถดินเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาดำดินครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายแล้วลงให้ดูกันใหม่นะครับ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม